นครปฐมเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะครับที่มีความน่าสนใจในแง่มุมสถานที่ท่องเที่ยว รวมทั้งยังเป็นเมืองที่มีวัดอารามสำคัญ รวมทั้งครูบาอาจารย์เกจิอาจารย์ ตั้งแต่ยุคอดีตมาจนถึงปัจจุบัน แม่น้ำท่าจีนหรือแม่น้ำนครชัยศรีไม่เคยห่างหายพระอาจารย์รูปสำคัญ ในส่วนของวัดสำคัญสำคัญในนครปฐมนั้น หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี เช่น วัดองค์พระปฐมเจดีย์วัดกลางบางแก้ว วัดบางพระ วัดศรีสะทองเป็นต้น หลายๆ คนเดินทางไปกราบไหว้ขอพร ขอกำลังใจ เพื่อให้มีแรงต่อสู้ชีวิตและอุปสรรคต่างๆ ตามความเชื่อและความศรัทธา ในครั้งนี้ก็จะขอแนะนำอีกหนึ่งวัดหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจ นั่นคือวัดใหม่สุปดิษฐาราม วัดใหม่สุปดิษฐาราม เป็นวัดราช สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ในหมู่ที่ 3 บ้านกลาง ตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ปัจจุบันมีพระครูปฐมชยาภิวัฒน์หรือสมชายวรมุนี หรือที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกท่านว่า พระอาจารย์เต่าเป็นเจ้าอาวาส วัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช 2439 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในชื่อว่าวัดใหม่ริมจวน หลังจากนั้นพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นวิษณุนาถนิพาธรได้ทรงสร้างอุโบสถ วิหาร สถูป และพระมณฑปพระอีกหนึ่งคู่ จึงได้ชื่อว่าวัดใหม่สุปดิษฐารามมาจนถึงปัจจุบัน สิ่งโดดเด่นของวัดคือ วิหารสีทองและพระศิวลีองค์ใหญ่ ภายในวิหารยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย เช่น รูปหล่อรูปเคารพของหลวงปู่เป้าและหลวงปู่ผูก เกจิอาจารย์ชื่อดัง และเป็นพระสงฆ์ที่สร้างโบสถ์ในยุคแรกเริ่ม ในสมัยพระครูปฐมชยาภิวัฒน์เจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ได้มีการบูรณะใหม่ และสร้างพระนอนปางเสวยสุขขนาดความยาว 25 เมตร รวมทั้งสร้างอุโบสถสีทอง โดยโบสถ์นั้นพระอาจารย์เต่าได้บอกเล่าว่า ได้แรงบันดาลใจจากโบสถ์ทางภาคเหนือ จึงนำมาประยุกต์และจัดสร้างขึ้นภายในวัด ภายในวัดใหม่สุปดิษฐาราม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้กราบไหว้บูชา อาทิเช่น พระศิวลีองค์ใหญ่ จากตำนานความเชื่อการกราบไหว้บูชาขอพรพระศิวลี จะทำให้ประสบความสำเร็จด้านการเงิน มีโชคลาภ ถ้าได้บูชาและท่องคาถาบูชาพระศิวลีเป็นประจำ ก็จะไม่ขัดสนเรื่องเงินทอง และยังมีโชคลาภอีกด้วย เรียกได้ว่าเงินทองไหลมาเทมานั่นเอง พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณขอพรเรื่องเสริมดวงเสริมบารมี เพราะพระอินทร์เป็นมหาเทพ มีหน้าที่คอยปกปักดูแลโลก และมีช้างเอราวัณหรือช้างสามเศียรเป็นพาหนะ เวลาออกไปกำจัดสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ถัดมาจากด้านโบสถ์สีทอง ตรงเข้าไปบริเวณริมแม่น้ำท่าจีน จะมีการสร้างองค์พญานาค รวมทั้งถ้ำจำลองขึ้น เป็นเสมือนดินแดนแห่งองค์พญานาค ให้สามารถไหว้ขอพรตามความปรารถนาได้ ส่วนริมแม่น้ำท่าจีน ทางวัดได้สร้างแพ เป็นจุดให้อาหารปลาและร้านอาหารบรรยากาศสบายๆรับประทานชิลๆริมสายน้ำนอกจากนี้ทางวัดยังมีในส่วนของการบังสุกุลนอนโลงสวดปัดเป่าแก้ไขเรื่องไม่ดีและยังมีองค์พญาราหูให้ไหว้ขอพรและเดินลอดปากพญาราหูพร้อมๆกับการเดินลอดใต้โบสถ์ในคราวเดียวกันเป็นความเชื่อที่ว่าจะสามารถขับไล่สิ่งที่ไม่ดีต่างๆให้ออกไปจากตัวเรานั่นเอง ทั้งหมดนี้คือวัดใหม่สุปดิษฐารามแห่งนครชัยศรีอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงสายมูเตลูนะครับ คราวหน้าจะพาไปรู้จักและท่องเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสถานที่มูเตลูดีๆนั่นเอง